สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้คุณตาวิถีไทยกับเข้าครัวอีกแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้แกงฟักเขียวหอมๆใส่ไก่นะ ท่านผู้ชมแซ่บๆคือเก้ามื้อนี้ คุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที แซ่บๆคือเก้ามื้อนี้สูตรน้ำโกโก้ แกงแบบบ้านๆเฮาแซ่บๆใส่มะขามเปียกเข้าไป
น้ำเยอะ
แก้ข้าวจักน้อยเนาะท่านผู้ชมเนาะ แก้ข้าวจักน้อย พวกธรรมดาต้องมีพวกใบมะขามอ่อน ใบมะขามอ่อนก็แซ่บ แซ่บคือกัน สูตรน้ำโกโก้
ไม่เคย
เอาเดี๋ยวคุณตาไปธุระแป๊บหนึ่งท่านผู้ชม เฝ้าให้คุณตาเนี่ยเด้อ เอาเดี๋ยวคุณตาเฝ้าให้คุณตาแป๊บหนึ่งนะ
เลย
เฝ้าให้คุณตาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคุณตาไปธุระเดี๋ยวให้ไฟไหม้หม้อได้ท่านผู้ชมเลย เฝ้าให้เดือด
แม่ใส่น้ำเพิ่มไหมเพิ่มปริมาณ
เราไปซื้อบิ๊กกัน คือแมวเขาปิด
เออใช่ไหม มันไม่ซื้อขวดใหญ่เลย
มีแมวไม่จะตายมั่ง
แมวเขาปิดอ่ะ
เขาก็บอก
เขาปิดอ่ะ
ไม่ซื้อขวดใหญ่เลยเพิ่ม10 บาท
เขาไม่มีขวดใหญ่
เออล้างมือ
เขาไม่มี
มันจะซื้อได้ ไม่อยู่บ้านนะ
ไปเซเว่น
แต่
เอา
เราจะรถมาเราแวะมาเลย ต้องไปเซเว่นออกไปตรงนู้นอ่ะ
นี่บ้านอยู่นั่น
ที่สุดเอา
เออ ไปหน่อยเดียวอ่ะ บ้าน บ้านคุณพ่อนั่นแหละตรงข้ามตลาด มีสารพัดอย่าง ขายอยู่ฝั่งอันเนี้ย
แจรถก่อนไหม
มีต้นไม้ขายหน้าบ้าน
หลัง
วิทายาสีฟันมันสนอะไรเด็กพวกนี้แหละ เจอตอร์ปิโดอ่ะ พอฟองมันออกก็ตักฟองทิ้ง
โอเค มา ไปฮอดใสแล้วท่านผู้ชม มักผักเฮากับสีสุกแล้วเนาะนี่สีจากนั่นแล้วนี่ มักผักเฮานี่สีสันเป็นตาแซบละ อาหารปรุงรสของเครื่องปรุงเฮาก็มีปลาแดกมีปลาแดกมีรสดีแล้วก็มีเกลืออันนี้เกลือหรือผงชูรสผงชูรสนี่ผงชูรส แล้วก็มีเกลือมีแค่นี้แหละนี่อาหารที่เฮาสิปรุงนี่ เดี๋ยวเฮาสิมาปรุงกันเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าเนื้อไก่เนี่ยก็คือสิสุกแล้วมักผักนี่ก็คือสิได้การแล้วละมักผักนี่นะ นี่แซ่บๆใส่ ปลาแดกอันนี้มันปลาแดกมันบกเค็ม ปลาแดกเขาสำหรับเห็ดใส่ตำมังหุ่งนี่ เอาใส่ซองซ้อนเลยนี่แซ่บๆเห็นบ่น้ำนัวๆนี่แซ่บๆ ใส่รสดีเข้าไปนี่รสดีจักน้อย รสดีเพิ่มความนัวเข้าไปนี่ รสดีใส่ไปเลยมันมีน็อตเดียวนะรสดีนี่ มีนิดเดียวใส่หมดเลยนัวๆ เพิ่มความนัวนะรสดี รสดี โอ้โยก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 กล้องโยกท่านผู้ชม นี่รสดี ทีนี้ก็มาซิมเบิ่งก่อนอ่ะผงชูรสผงชูรสนะ ผงนัวผงนัวใส่จักน้อยผงนัวอย่าใส่หลาย พอเป็นพิธีนะพอเป็นพิธี บ้านนอกคอกนาเฮานี่มันต้องมีผงชูรสกินมันจังแซ่บนะ มันจังแซ่บ ใส่มาซิมเบิ่งหนูท่านผู้ชม โอเคละท่านผู้ชมไป ได้การละ มักผักนี่สุกแล้วล่ะมักผักนี่ เอาอันนี้จักเบิ่งหนูสุกบ่สุกนี่เอาอันนี้จักเบิ่งโอ้ยังจะแข็งจักหน่อยนะท่านผู้ชมยังจะแข็งอยู่ เนาะเดี๋ยวให้มันอ่อนให้มักผักอ่อนๆจักหน้อยนะ มักผักอ่อนๆจักหน้อย แซ่บๆคือเก้าพี่น้องมื้อนี้นะ คุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีนะแซ่บคือเก่า คุณตาวิถีไทยแกงฟักน่าอร่อยจังเลยคุณว่าให้มัน อ่อนๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวให้มันเดือดนะมันเดือดจึงได้แซ่บแน่ คุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีนะเมนูที่สองก็มีทอดไข่ นี่ เมนูที่สองก็ทอดไข่นะทอดไข่ทอดเรียบร้อยแล้วนะ ทอดเรียบร้อยแล้ว มันต้องกินได้กับข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็ได้อยู่บอกคุณตาวิถีไทย กินกับข้าวเหนียวได้ไหมได้กินกับข้าวเจ้าได้ไหมได้นะ เดี๋ยวให้มักผักมันสุกก่อนนี่มันยังอยากแข็งอยู่ท่านผู้ชม มักผักยังอยากแข็งอยู่จักน้อยเนาะนี่ มักผักยังบ่อ่อนนะยังบ่อ่อนเดี๋ยวให้มักผักมันอ่อนๆจักน้อยก่อน แซ่บๆ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที นี่ โอเคล่ะ แซ่บมื้อนี้ เดี๋ยวให้มักผักมันสุกเนาะท่านผู้ชมเนาะ รอให้มักผักมันสุก มันอ่อนๆเตะเข้าโกเลยมักผักนี่ ยำให้มันยุบยุบยุบเข้าไปเลยนะ ขามอยากส้มเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะ ใส่น้อยเดียวหนึ่งได้นี่มันคือหลายแท้มะขามนี่ เอามะขามออกเนาะท่านผู้ชมเนาะมันสิส้มโพดมะขาม สีส้มเกิน สีส้มเกิน โอ้ ตักออกเท่าไหร่ก็ยังบ่เบิดอยู่เนาะท่านผู้ชมมะขามหลายขนาด ขามเปียกหลายโพดก็ส้มนะท่านผู้ชมเอ้ย บ่ดีปานใดส้มหลาย ต้องเอาผู้ดีเอาผู้ดีแก้ข้าวหั่นนะ บ่แม่นอย่างส้มว่าง่ายๆไปอันนี้มันพอดีแล้วล่ะนี่ รอให้มักผักมันสุกจักน้อยเนาะท่านผู้ชมเนาะ อีกจักน้อยก็สุกแล้วล่ะมักผักนี่ ยังมีตัวนี้ได้นี่สุดท้ายรายการคือผักอีตู่นะผักอีตู่แซ่บๆ
สุกแล้ว
ผักอีตู่เหรอ
ไม่ใช่นะเปิด
ฟักยังแข็งอยู่เมื่อกี้นี่ยังแข็งป๊อกเลย
โอ้ยนี่
เอา
ดูเด็เละขนาด
โอ้ยเอามี QC มาตรวจให้แล้ว
เละขนาดนี้
มี QC มาตรวจให้แล้วว่าเละแล้วมักผักนี่สุกจนเละนะ ใส่ผักอีตู่เข้าไปบัดนี้เป็ดเฟิบนี่ ไฮไลท์ของงานอยู่ในผักอีตู่นี่ได้ท่านผู้ชมไหม ไฮไลท์ของงานอยู่ที่ผักอีตู่นี่แซ่บๆคือเก้าพี่น้องมื้อนี้นะ มา แกงมักผักท่านผู้ชมเอ้ย ใส่ไก่นี่ เอาพออันนี้พอแล้ว พูดเอานะขึ้นไปหมดเลย พอแล้วเขากินแค่นี้แหละ ไปเอาสมอขึ้นไป
บอกกินหมูกระทะ
เอาเหรอ เอามากินแกงไก่น้ำกันท่านผู้ชม มา